กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ยาตายายลุงป้าน้าอาลูกเด็กเล็กแดงทั้งหลายนะครับวันนี้ Ampberler ผู้คุมหุ่นหมีเนี่ย มากินกันที่ร้านอาหารตามสั่งเก้าบาทนะครับนี่ป้าแม่ครัวนะใจดีของเรานะครับอาหารที่เราสั่งวันนี้นะ อ่าเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับตอนนี้อยู่ร้านควันฟืนนะฮะ อาหารตามสั่งเก้าบาท นี่เลยผัดซีอิ๊ว นี่ ก็มีลาบหมู อันนี้ด้วย ผัดไทย แล้วมีข้าวกะเพราอีกจานหนึ่งนะ พูดจริง เย่กินกันครับ วันนี้ที่เรากินนะครับมีเป๊ปซี่อีกสองขวดนะครับรวมห้าสิบหกบาทเองนะฮะเราเลยให้เป็นร้อยหนึ่งเลยไม่ต้องทอนเลยกันนะครับช่วยป้ากันนะครับ ผ่านมาแถวทางราชบุรีนะฮะแวะมาอุดหนุนป้ากันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ